สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Over Noob วันนี้อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับทุกคนครับอันนี้ไม่ใช่ ID ผมนะครับอันนี้เป็น ID ของคุณนัทนะครับ คุณนัทเขาฝากผมเปิดนะ ซึ่ง ID นี้เป็น ID ดองนะครับเท่าที่คุณนัทบอกมานะว่าเป็น ID ดองนะครับอันนี้ ซึ่งตัว UR ไม่มีเลยนะครับ UR หรือ SSR บวกนะครับอันนี้ไม่มีเลยนะอันนี้จะเป็นตัวแรกนะครับสำหรับตัว UR ใน ID นะครับซึ่งตัวที่คุณนัทอยากได้นะครับนั่นก็คือราชาทะเลลึกนะครับเป็นตัวละคร UR ตัวใหม่ที่เข้ามาแล้วนะครับผมจะพูดว่ากำลังเข้ามาเฉยเลย ซึ่งคุณนัทมีตัวดำทั้งหมด317ใบแต่เขาบอกให้เปิดแค่180ใบนะครับผมก็หวังว่าให้มันหินปลุกตื่นออกมาเยอะๆนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ180ใบมันค่อนข้างที่จะการันตีแล้วนะมันการันตีเลยนะครับสำหรับราชาทะเลลึกแต่ผมขอหินปลุกตื่นเยอะๆได้ไหม <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมขอเปิดไปก่อนนะ10ใบอันนี้ผมจะนับนะครับทั้งหมด180ใบนะครับ เปิด10ครั้งแรกไว้นะครับ ผมจะขอเปิดแบบ slow motion นะ <laughs> slow life นะครับ เพื่อไม่มันไวเกินไปโอ้โหอันนี้ออกเป็น สีม่วงนะถ้าผมจะไม่ผิดต่อให้มันออกเป็นสีม่วงมันก็มีโอกาสออกหินใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยแบบมันออกสีม่วงแล้วอีก10ใบครับ ถ้าจะไม่ผิดต่อให้มันเป็นสีม่วงก็มีโอกาสออกหินนะที่ผมเคยเปิดนะ ขอให้มันออกนะครับ <laughs> ผมใจจริงผมอยากให้มันออกก่อนการันตีแล้วจะได้เก็บตัวดำไว้สุ่มตู้อื่นต่อ ม่วงมาอีกแล้ว โอ้โห เสือโคร่งมา4ตัวเลยนะมันชื่ออะไรนะไอตัวเนี้ย Tank Top Tiger 4ตัวเลยนะอันนี้ครั้งที่20นะครับอันนี้จะเป็นครั้งที่30นะครับผม เราต้องนับด้วยนะเดี๋ยวมันจะเกินนะครับอันนี้30ครั้งแล้วนะ โอเคครับทำการต่อยอุกกาบาตนะ แบ้งขอเหอะ ม่วงมาอีกแล้ว ขอเป็นหินอะไรก็ได้สักอันหนึ่งมาก่อนได้ไหม <laughs> 30 ครั้งโอ้ทุกคนโคตรเงียบเลย40ไป โอ้30 ครั้งไปแล้วนะอันนี้ครั้งที่40นะครับขอสักทองหนึ่งก่อนได้ไหมโอ้ผมลืมดูไปว่าตัวคุณนัทเขามีราชาทะเลลึกอยู่หรือเปล่า ต้องมาให้ก่อนสักตัวหนึ่งนะถ้าไม่มีอ่ะ ผมม่วงมาอีกแล้ว โคตรเกลือทุกคนเดี๋ยวผมขออันนี้ครั้งที่40แล้วใช่ไหมมันคือครั้งที่40นะครับ โอเคทุกคนผมได้ดูคร่าวๆแล้วเขาไม่มีราชาทะเลลึกด้วยแล้วเนี่ยมันแต่ก็นั่นมันมีการันตีตรงนี้อยู่นะครับ นี่นะครับทุกคนสุ่มแค่50ครั้งมันจะการันตีแล้วนะครับอันนี้คือเราสุ่มไป40ครั้งนะครับเดี๋ยวสุ่มอีก10ครั้งเราจะได้การันตีตัวละครแล้วนะใจจริงผมอยากให้มาก่อน180ครั้งครับครั้งที่50ไปครับ ขอแบบแหลมๆได้ไหม <laughs> ขอหินมาเลยได้ไหมหินปลุกตื่นนะ บั่มไป ม่วง ถึงม่วงมันก็ออกใช่ไหม ให้มันออกก่อนได้ไหมตอนเนี้ย <laughs> โอเคเงียบครั้งที่60ไปครับ เราจะเปิดจนกว่าจะการันตีเลยนะ180ครั้ง แต่ที่จริงมันควรมาสักเหรียญหนึ่งก่อนไหมมันต้องใช้ไอ้การันตีมันครบเหรียญเลยไหมผมไม่แน่ใจ ผมลืมดูนะเมื่อกี้ ครั้งที่60ไปโอ้ทองน่าจะตัวละครไหม นั่นไงตัวละครจริงด้วย <laughs> ถึงไงมันก็การันตีแล้วเราไม่ได้ต้องการอยู่นะตัวละครถึงไงมันก็มีการันตีรับอยู่นะ50ครั้ง โอเคทุกคนเปิดไป60ครั้งแล้วใช่ไหมหินยังไม่มาเลยนะ10ครั้งไหมครับ นี่ครั้งที่70แล้วนะ นี่เราจะมาครึ่งทางครับ80ครั้งก็ครึ่งทางแล้วไหมไม่ใช่สิ90ครั้งนะครับ90ครั้งครึ่งทางนะครับผมเปิดไปครับอีก10ครั้งไหมมันคือเท่าไหร่แล้วนะผมไม่ได้ดูเมื่อกี้ ม่วงไปแล้ว มาแล้วนะครับโอเคก็ถือว่าโอเคอย่างน้อยก็ยังเหรียญมานี่นะครับทุกคนต่อให้ม่วงไอหินนี่มันก็ออกนะพอได้ลุ้นนะครับครั้งที่70แล้วนะครับทุกคนครั้งที่70ออกมาเหรียญหนึ่งนะ ไปครับครั้งที่80รัวๆไปนะ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งนี้นะครับ มาแล้วเหรียญหนึ่งก็ถือว่าไวอยู่นะครับขอหินมาเลยได้ไหม <laughs> หินปลุกตื่นมาแบบ ไวๆหน่อยได้ไหม ม่วงมาอีกแล้วนะครับ ต่อให้ม่วงก็ได้ลุ้นนะทุกคน มาอีกสักเหรียญไหม ไม่มานะ โอเค80ครับอันนี้ครั้งที่90แล้วนะ ครึ่งทางแล้วนะทุกคน ต่อยไป แบม โอเคม่วง ขอเหรียญ ขอเหรียญไม่ <laughs> ปฏิเสธไม่ให้ ครั้งที่100แล้วนะครับทุกคน อีก80ครั้ง ต่อยไหมครับ ผมยังไม่เห็นหิน พัฒนา ไม่ใช่หินพัฒนาสิมันเป็นอะไรนะ ลูกแก้วไหม ไม่มาเมงไรเดอร์3ตัวติดนี่มันคืออะไรเนี่ยหินปลุกตื่นนะเนี่ย ไม่ใช่หินพัฒนานะหินปลุกตื่นขอสักอันหนึ่งก่อนได้ไหมตอนเนี้ย อันนี้110ครั้งนะครับทุกคน ขอหินปลุกตื่นก่อนสักเม็ดหนึ่งก่อนได้ไหมตอนเนี้ยให้มันเห็นแบบเป็นรูปเป็นร่าง <laughs> ถ้าจะอัพขั้นมันต้องใช้2เม็ดไหมถ้าผมจำไม่ผิด ไม่รวมไอ้นี่นะ ไม่รวมขึ้น UR มันใช้ทั้งหมด3เม็ดไหมเงียบเชียบเลย120ครั้งที่120นะทุกคนขอ แหลมๆมาให้เถอะ ขอร้อง ม่วงนะครับ รอลุ้นเหรียญแล้วนะ โอเคไม่ได้120 ครั้งนะทุกคนอันนี้100ครั้งที่130ขอให้มาสักเหรียญหนึ่งก่อนนะตอนนี้ <laughs> มันจะเกลือเกินไปละ ม่วงไปกันนะครับขอ2ม่วงเลยนั่นไง โอเคเหรียญมาแล้วเหรียญหนึ่ง อันนี้คือเหรียญมาแล้วครับเหรียญหนึ่งอันนี้เราไม่ต้องเปิดครบก็ได้ไหมเดี๋ยวผมขอไปดูนะครับ นี่เราได้ หินพัฒนาปีศาจมาอีก2อ้าวมี4ครบแล้วนี่ครับทุกคน นี่เรามีครบแล้วเนี่ยผมเปิดไม่ถึงการันตีด้วยนะเนี่ย คุณนัทน่าจะมีก่อนหน้านี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันครบแล้วนะครับทุกคนนี่ผมส่งไปเปิดไปทั้งหมด130ครั้งนะเดี๋ยวผมต้องทักไปถามคุณนัทก่อนครับ ว่าครบแล้วก่อนการันตีด้วยไม่ต้องเปิดต่อแล้วนะผมว่าเก็บไว้ดีกว่านะ นี่ครับ แล้วก็มีหินอีก4อันครบ ทุกคนโคตรไวก่อนการันตี180ครั้งผมเปิดไป130ครั้งได้เลยนะเนี่ย ทุกคนผมเปิดไป130ครั้ง ได้แล้ว <laughs> ซึ่งยังมีตัวดำอีก180ใบผมว่าเอาไปเปิด ตัวอื่นได้อีกตัวหนึ่งนะครับอันเนี้ย ผมว่าเก็บไว้เปิดตัวอื่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำการปลุกตื่นให้คุณนัทเลยแล้วกัน เพื่อความชัวร์แค่130ครั้งเองนะทุกคน นี่ยังเหลือตัวดำอีก180ใบไว้เปิดตัวอื่นต่อนะครับไว้ตัวต่อไปนะ สำหรับตัว UR ตัวแรกของคุณนัทนะครับเป็นราชาทะเลลึกนะครับแล้วก็ตัวต่อไปได้แน่นอนอีก180ใบเพราะคุณนัทมีแล้วนะ180ใบนะครับ นี่ skill มันนะ ต่อยขึ้นต่อยอันนี้คือน่าจะ damage หมู่ด้วยผมว่าโอเคเลยนะสำหรับผ่านด่านอันนี้บ้านไม่ใช่นี่นะครับ อันนี้บ้านดองนะน่าจะเอาไปผ่านด่านได้ดีอยู่นะครับ สำหรับบ้านดอง นี่นะทุกคนเดี๋ยวผมขอ อนุญาตคุณนัทเลยกันขออัพสักนิดสักหน่อยนะผมจะไปลองดูนะว่า skill มันสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปอัพสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนครับอัพได้นิดหน่อยนะเพราะผมไม่ได้ใช้พลังงานคุณนัทค่อนข้างจะมีน้อยนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยให้คุณนัทไปปั้นเองแล้วกันเดี๋ยวผมขอไปลอง skill ดูนะครับ มาครับทุกคนครับเราจะมาลอง test skill กันนะครับเดี๋ยวผมขอปาอันนี้ไปธรรมดาก่อนนะ ผมไม่แน่ใจไอโล่นี่มันเป็นของราชาทะเลลึกด้วยหรือเปล่าผมไม่ได้อ่าน skill เลยนะจริงๆผมขอโทษนะครับอันนี้ผมจะปรับให้เป็นแค่หนึ่งนะผมอยากดูช็อต slow motion นะครับในการต่อยไปครับกด skill ไปแล้วครับ แล้วก็ต่อยลงมาพร้อมกับบึ้มหมดนะครับโอ้โห เป็นตัวเคลียร์ด่านผมว่าเป็นตัวเคลียร์ด่านที่ค่อนข้างที่จะไวนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าในถ้าเกิดไปเล่นใน RTA หรืออะไรอย่างนี้มันจะ ค่อนข้างที่จะแรงขนาดไหนมันต้อง หลายปัจจัยด้วยนะทุกคนมันต้อง damage เพิ่มอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นพวกอาวุธนะอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อัพตัวละครไปอีก ผมว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเคลียร์ด่านง่ายเลยนะสำหรับตัวนี้ผมว่าเก่งใช้ได้อยู่ สำหรับวันนี้ผมยินดีกับคุณนัทด้วยนะครับได้ก่อนการันตีนะทุกคนได้ผมเปิดไป130ใบนะครับสำหรับ ราชาทะเลลึก UR นะครับ แล้วก็ยังเหลือตั๋วไว้ให้คุณนัทเปิดตัวต่อไปอีกนะครับสำหรับ180ใบคือการันตีตัวต่อไปได้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ